คุณครูสมปอง ม่วงจีบ เกิดเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเอกวิชาการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูนครสวรรค์ โดยเริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2524 เมื่ออายุ 18 ปี ณ โรงเรียนบ้านดงเย็น ตำบลระหาร อำเภอขานุวรรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โดยได้ย้ายมาทำการสอนณโรงเรียนบ้านบึงราษฎร์เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2541 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบึงราษฎร์ รวมอายุรับราชการทั้งสิ้น 41 ปี 4 เดือน 11 วัน
ค่ะครูสมปอง ค่ะ กวางก็อยากจะบอกความในใจกับครูนะคะตลอดระยะเวลาที่กวางมาที่นี่ประมาณ7-8 เดือนก็รู้สึกดีใจที่ได้รู้จักกับครูสมปองครูสมปองเหมือนแม่หนูหนึ่งคนที่คอยแนะนำคอยตักเตือนคอยสั่งสอนกวางตลอดเวลาแล้วกวางก็รู้สึกว่า กวางผูกพันและรักครูสมปองมากก็ขอขอบคุณนะคะที่ดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ เป็นมิตรภาพที่ดีสำหรับกวางมากๆเลยดีใจค่ะที่ได้เจอครูสมปองขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครูสมปองทำงานร่วมกับคุณครูมานานนะคะเขารับผิดชอบหลายงานทั้งอาหารกลางวันและเรื่องอื่นๆนะคะเป็นคนดีมากมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนและดูแลนักเรียนดีค่ะ
สวัสดีครับครูสมปองครับเนื่องในวันเกษียณอายุราชการนะครับก่อนอื่นก็อ้ำก็ต้องขอขอบคุณนะครับครูสมปองที่ดูแลอ้ำมาอย่างดีเลยนะครับเป็นเหมือนลูกเป็นเหมือนหลานเลยครับคนหนึ่งเลยแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะก็อยากจะขอให้ครูสมปองนะฮะ จงมีแต่ความสุขครับในชีวิตหลังเกษียณนะครับ มากๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกลับมาหากันนะครับแล้วก็ แบบยังไงอะแบบ รักเสมอ ครับรักครูสมปองมากๆครับก็ขอให้ครูสมปองมีความสุขครับ
ค่ะสำหรับคุณครูสมปองนะคะจากที่เคยรู้จักกันมาแล้วก็ได้มาทำงานด้วยกัน ในระยะเวลาหนึ่งตอนนี้ที่โรงเรียนบ้านบึงราษฎร์นะคะ ก็ จะเห็นว่าคุณครูสมปองเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะพบว่าเขาเป็นคนที่ มีอัธยาศัยดีนะคะมีน้ำใจที่จะดูแลน้องๆแล้วก็สามารถที่จะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะคะจะมีลักษณะ เหมือนกับ ผู้ใหญ่ที่ดูสภาพทั่วไป ทั้งโรงเรียนนะคะความเรียบร้อยต่างๆนะคะ ก็ ถ้าครูสมปองเกษียณไปแล้วเนี่ยก็คืออยากจะให้เขา อยู่อย่างมีความสุขนะคะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ถ้ามีเวลาก็ พักผ่อนนะคะพักผ่อนดูแลตัวเองนะคะ ก็มาเที่ยวหาน้องๆบ้างก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูสมปองค่ะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะที่ได้เกษียณอายุราชการในปีนี้นะคะก็ขอให้คุณครูมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะแล้วก็ได้หยุดพักผ่อนนะคะไปใช้ชีวิตในวิถีชีวิตของผู้เกษียณนะคะแอบอิจฉาเล็กๆเนาะเดี๋ยวก็อีกหลายสิบปีจะตามไปนะคะก็ขอขอบคุณคุณครูมากๆเลยนะคะที่ช่วย ให้คำแนะนำนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างในเรื่องของการทำงานนะคะอะไรที่คุณครูปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดีก็จะนำมาประพฤตินะคะแล้วก็ดูแลลูกๆนักเรียนต่อไปนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับคุณครูด้วยนะคะ
ค่ะครูสมปองมินนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะที่เกษียณแล้ว ก็ได้เวลาที่ครูจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วนะคะ ก็ดีใจมากที่ระหว่างที่มาสอนที่นี่ได้ทำงานร่วมกับครู แล้วก็ยิ่งเทอมนี้ได้เป็นประจำชั้นด้วยกัน ก็ครูเก่งมากสอนเด็กเก่งมาก แล้วก็น่ารัก เป็นครูที่ปรึกษาที่ดีร่วมกันค่ะ ก็บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับครูสมปองครับไงก็จะเกษียณแล้วเนาะไงผมก็ขออวยพรให้ครูสมปองสุขภาพแข็งแรงนะครับเพราะว่าอย่างน้อยตอนเนี้ยช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยของครูหมดไปแล้ว คราวนี้ผมก็ขอให้ครูได้แบบว่ามีช่วงเวลาที่ดีที่สุดของครูนะครับได้ใช้เวลากับครอบครัวได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับไงก็รักครูสมปองเสมอนะครับผมสวัสดีครับ
จากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมกับพี่สมปองที่โรงเรียนบ้านบึงราษฎร์ 20 กว่าปีที่ได้อยู่ร่วมกัน ได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันก็คือครอบครัวบ้านบึงราษฎร์ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เรา ทางโรงเรียนจัดขึ้น เราก็จะร่วมมือกันจัดให้ สำเร็จได้ด้วยดี ในเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมา เรา ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางโรงเรียนจัดขึ้น หรือ เป็นกิจกรรมที่เรา ร่วมสังสรรค์กับ พี่ๆน้องๆที่โรงเรียนหรือนอกโรงเรียน เรามีความสุขที่ได้ร่วม กิจกรรมด้วยกัน พี่สมปองก็เป็นพี่อีกคนหนึ่ง ที่ ดูแลน้องๆเป็นอย่างดีตลอดมา หลังจากนี้ไป เราก็คง ได้ร่วมกิจกรรมกันอีก ไม่ว่าจะเป็น นอกหรือในโรงเรียน ก็หวังว่าพี่ก็คงจะ ยังดูแลน้อง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ทำการสอนร่วมกัน เพราะว่าพี่ก็ ทำหน้าที่ดูแลน้องตลอดมาอยู่แล้ว หลังจากนี้ไป ก็คงจะได้ คุยกัน ใน หลังจากนี้ไปพี่ก็ถึงเวลาที่พี่ ต้องพักผ่อน จากการเหน็ดเหนื่อย มา 60 ปี น้องๆทุกคนก็ขอให้พี่ มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกับครอบครัว ในเวลาหลังเกษียณ ตลอดไปและ เมื่อ ใดที่ พี่คิดถึงน้องๆก็ให้เข้ามาหาน้องๆได้ทุกเวลาที่โรงเรียนบ้านบึงราษฎร์ขอให้พี่โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูสมปองนะคะ ครูเอี้ยงนะคะก็จะกล่าวความรู้สึกนะคะกับคุณครูสมปองหลังจากที่ได้ร่วมงานกับคุณครูสมปองมา ก็ปีหนึ่งกับ10 เดือนนะคะที่ได้ย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนบ้านบึงราชแห่งนี้ ถือว่าโรงเรียนบ้านบึงราชก็เป็นครอบครัวที่แสนอบอุ่นนะคะได้พบคุณครูที่ให้ การต้อนรับแล้วก็การดูแลนะคะเป็นอย่างดี โดยเฉพาะคุณครูสมปองนะคะที่ได้ร่วมงานกับคุณครูมาถือว่าคุณครูเนี่ยก็ให้คำแนะนำให้คำสอนให้คำติชมนะคะสำหรับ ตัวครูเอี้ยงเองแล้วก็กับเพื่อนร่วมงานทุกๆคนโดยเฉพาะเด็กนักเรียนนะคะคุณครูก็ให้ความดูแลและเอาใจใส่เป็นอย่างดีเลย ก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ ดีใจแล้วก็ ในเวลาเดียวกันก็คือแบบ ถึงเวลาที่คุณครูจะต้องแบบเกษียณไปแล้วอย่างเงี้ยก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะคะคุณครูแต่ก็ ถือว่าคุณครูอ่ะก็คือได้เวลาที่จะต้องหยุดพักผ่อนนะคะก็ในโอกาสนี้ก็คือขอให้คุณครูนั้นมีความสุขนะคะกับครอบครัวแล้วก็ถ้าคุณครูจะคิดทำงานสิ่งใด ในอนาคตข้างหน้ากับครอบครัวก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะคุณครูแล้วก็มีความเจริญนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสวัสดีค่ะ
ครูสมปองโอเคครับ โอเคมากครับ
สำหรับพี่ปองนะคะเป็น พี่สาวที่ดีมากค่ะเวลามีปัญหาอะไร ก็จะให้คำปรึกษาที่ดีแนะแนวเป็นอย่างดีสิ่งไหนบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้รู้ไม่เข้าใจก็ได้รับคำ อะไรให้ความกระจ่างในทุกๆเรื่องก็ว่าได้ค่ะ ก็รักพี่สาวคนนี้นะคะไม่อยากให้เกษียณ อยากให้อยู่ต่อนะคะเพราะว่า พี่ปองเป็นคนที่ใจดีมากที่สำคัญเลยสวยค่ะ
ที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับพูดถึงพี่สมปองก็เป็นพี่สาวที่ดีคนหนึ่งคอยให้คำปรึกษากับน้องๆที่เด็ดของพี่ก็คือไม่เป็นไรทำให้ดีที่สุด ค่ะคิดถึงพี่นะคะ
สำหรับครูสมปองม่วงจีบนะครับ คุณครูเป็นคนที่มีความขยัน นะครับตั้งใจ สั่งสอนนักเรียน ให้นักเรียนทุกคน นะครับเป็นคนดี นะครับมีความรู้ครับ